เฮ้ยมึงไม่ได้อีกแล้วล่ะ อยากเจอ อย่านี่ผู้หญิงนะยามเรื่องผู้หญิง ให้เกียรติผมเลย ถอยเลยครับผู้หญิง
ปลอบใจตัวเอง คนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้ จากคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ เธอเจียน คนใจ ร้าย ปวดไปทั้งหัวใจ เธอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สื่อทุกคนนะคะ หนูชื่อมิคาร่าจากวง Mix Fruit ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโรเชลจากวง Mix Fruit ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังของเราก็เป็นน้องๆ trainee เจ็ดแปดเก้า trainee นะคะ แต่ว่าวันนี้รับบทนักดนตรีกิตติมศักดิ์นะคะวันนี้ อ่าขอแนะนำตัวคนแรกค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับจีซังครับ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ เอ เอ จากเจ็ดแปดเก้าครับ
อ่ะคนสุดท้ายชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับมาร์คครับ
อ่าก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงแรก เหลืออีกหลายเพลง
ใช่ยังมีอีกสองเพลงนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็ขอเชิญน้องคนต่อไปก็คือน้องขนมจีนค่ะ
เพราะมากเลยค่ะ เพราะไหมคะ
ต้องพร้อมค่ะพร้อมอยู่แล้วตรงนี้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเพลงต่อไปนะคะ ขอเชิญจีซังนะคะมือกีตาร์มาร่วมร้องด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เธอแบบนี้ไม่ค่อยดี เพราะฉันเองก็ยังดูไม่ออกว่าเธอคิดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดแบบฉันบ้างไหม เธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง
ช่วยบอกกันให้ ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ที่เธอบอกฉันว่าเป็นเพื่อนที่เธอไว้ใจแต่เธอมีอะไรซ่อนไว้
ยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอที่เธอทำฉันแสนดี เธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง
ไม่ไม่เชื่อขำแบบไม่เชื่อเลยนะฮะ ขอบคุณมากครับน้องๆ เก่งมากๆ ปรบมืออีกครั้งครับผม นี่ เทรนนี่ของเรานะฮะขอบคุณทั้งสามคนเลยนะครับ ขอบคุณน้องๆด้วย ขอบคุณ
ที่มันเป็นศิลปินหรือเป็นดนตรีมากขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่า พูดคุยกันแล้วก็ให้น้องๆทุกคนได้เป็นอิสระนักแสดงทุกคนได้เป็นอิสระแล้วเราก็มาเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่เป็นบริษัทที่โฟกัสทางด้านงานดนตรีแล้วก็ศิลปินมากขึ้นเลยครับ
อ่าฮะนี่เป็นบริษัทที่จะโฟกัสเรื่องงานดนตรีและศิลปินมากขึ้น
ใช่ครับ
ทราบมาว่าชื่อทาดาก็ก็มีความหมายเหมือนกัน
ครับ
อยากให้พี่ย้งแชร์ให้ฟังฮะ
ค่ะก็จริงๆตอนที่เราตอนที่เรา ชวนกันว่า ตอนที่ตอนตอนตอนที่เราคุยกันเรื่องนาดาวบางกอกแล้วเราก็คุยกันว่าแต่ละคนมีเป้าหมายอะไรก็ตามเราจริงๆเรายัง support กันอยู่นะฮะในในการทำงานต่อให้เราจะแยกย้ายกันไปทำในสิ่งที่แต่ละคนมีเป้าหมายของตัวเองใหม่แล้วกันมันถึงมันคือคือในช่วงเวลาหนึ่งเราเราเคยเดินทางมาด้วยกันกับนาดาวบางกอกพอถึงช่วงเวลาหนึ่งปุ๊บแต่ละคนต่างมีเป้าหมายกันกันใหม่ก็แยกย้ายกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองมีเป้าหมายกันพวกตอนที่เราคุยกันเราก็คุยกันว่ามีใครที่พี่พี่สนใจทำสิ่งนี้มีใครที่สนใจจะมาทำสิ่งนี้ด้วยกันอีกไหมก็เลยเป็นที่มาของการมีน้องๆและทีมตามมาทำสิ่งนี้ด้วยกันเพิ่มเติมแล้วก็แต่ว่าน้องๆที่มีเป้าหมายอื่นๆเราก็ยังทำกับเขาอยู่
อือหือ ครับ อ่าฮะ
ครับ ทีนี้พอเราเริ่มต้นว่าเรากำลังจะเปิดบริษัทใหม่ที่เราจะโฟกัสการทำศิลปินแล้วก็น้องๆ part ดนตรีมากขึ้นเนี่ย
เพลงอืม
เราก็มีการพูดคุยว่าเอ๊ะชื่อบริษัทเราจะเป็นอะไรนะจริงๆเป็นคนเป็นเป็นคนที่ อาจจะเป็นดูเป็นผู้กำกับดูเป็นคนเขียนบทมาแต่จริงๆการตั้งชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบพี่อ่อนด้อยมาก
อ่าฮะ นึกว่าจะออกมาแบบง่ายๆไม่เลยเหรอฮะ
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้เลยครับหมายถึงว่าเป็นคนคิดอะไรไม่ออกเลยจริงๆตอนสมัยนาดาวบางกอกเนี่ยคนที่ให้ชื่อนี้ก็พี่เก้ง คือคือไม่มีหมายถึงว่าเป็นคนแบบตั้งชื่ออะไรแบบนี้ยากมากแล้วก็ตอนนาดาวบางกอกพี่เก้งก็เป็นคนให้ชื่อนี้มา
อ๋อ อ่าฮะ ให้ชื่อนี้ครับ
ครับพอมาถึงวันนี้จริงก็พยายามคิดกันอยู่จำได้ว่าเป็นเวลาครึ่งปีอ่ะ
คิดชื่อบริษัทครึ่งปีเหรอฮะกว่าจะมาเป็นทาดา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ คือคือจริงๆมันอย่างนี้เราเราไม่ได้อยากได้ชื่อที่มันแบบยากเข้าใจยากเลยอะเราทุกเราว่าทุกวันนี้มันเป็นชื่อชื่อที่มันแบบง่ายที่สุด
อ่าฮะ
simple ที่สุดมันควรมันจะเป็นชื่อที่คนจะเข้าถึงมันได้ง่ายที่สุดอะไรเงี้ยครับก็แต่จริงๆยิ่งชื่อเข้าใจยากเอ้ยเข้าใจง่ายเนี่ยก็ยิ่งเป็นชื่อที่คิดยาก
อือหือ เออ
ก็เลยจริงๆแล้วก็จนปัญญาละก็เลยไปชวนน้องๆที่บริษัทอิซึม ที่เป็นบริษัทที่ทำงานครีเอทีฟและทำงานกับพวกเรามาตลอดทำงานกับ จี ดี เอส มาตลอดมาช่วยคิดชื่อแล้วก็มันมีชื่อหนึ่งที่น้องก็เสนอมาว่า
อือหือ
ชื่อทาดา ว่าแล้วเราก็สนใจเพราะเขาอธิบายที่มาว่ามันคือมาจากคำว่าทาดาทาดาคือเสียงความรู้สึกเราตอนที่เวลาเรา
อ๋อ แบบ proudly present อย่างเงี้ยเหรอฮะแบบทาดา
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่ผมพูดชื่อบริษัทผิดมาตลอดผมควรจะเปิดงานด้วยวันนี้มาทำงานบริษัทบริษัทน้องใหม่บริษัททาดาเอนเตอร์เทนเมนต์เหรอฮะเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆพี่พี่พี่ไปศึกษามาหมายถึงว่าจริงๆแล้วเวลาเวลาเสียงตรงกลางจริงเราเรียกทาดาถูกแล้วเพราะว่าจริงๆ
อ่ะ ครับ
พอทาดามันคือเสียงที่เรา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 พูดตามความรู้สึกเวลาเรา
ใส่ feeling ลงไป
เรา proudly present ดังนั้นมันจะเป็นมันจะเป็นวรรณยุกต์อะไรก็ได้
อ๋อ
ดังนั้นเวลาชื่อตรงกลางก็เลยเป็นทาดานี่แหละแล้วก็ความหมายคืออ่าจริงๆตอนที่เราคุยกันอ่ะเราชอบเราชอบเรื่อง
อ๋อ
เสียงและความรู้สึกและรูปมันรูปของคำว่าทาดา
ครับ
เราชอบรูปมันแล้วเราชอบเสียงมันแล้ว
อืม
แล้วพอมาบวกกับความความความหมายของมันที่เป็นเรื่องว่าเวลาเราทำงานแต่ละชิ้นเราตั้งใจกับมันมากๆแหละหมายถึงว่าเราเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆมันจะเป็นงานที่ดีหรือเป็นงานที่
ดีแน่นอน
คนดูจะชอบไหมแต่แต่ที่เรามั่นใจคือทุกงานที่เราทำเราตั้งใจกับมันพอเราตั้งใจกับมันปุ๊บตอนที่เราจะนำเสนอมันเราก็ภูมิใจนำเสนอ
แน่นอน ครับ ครับผม
มันก็เลยดูเป็นชื่อที่ดูเหมาะกับพวกเรามากๆว่า คือทาดาเนี่ยจะเป็นทาดาเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยจะเป็นชื่อบริษัทแม่ที่เดี๋ยวจะมีบริษัทลูกที่เป็นบริษัทย่อยๆที่จะทำงานต่างๆเช่นมีทำงานศิลปินมีทำงาน production อะไรก็ตามแต่เราเชื่อว่าทุกงานที่เราทำอ่ะเราภูมิใจนำเสนอ
อืมชื่อบริษัทแม่ก็เลยทาดาหรือว่าทาดาตาม
ครับ
feeling ที่ใส่ลงไปเลยนะฮะงั้นให้พี่แทอธิบายเพิ่มเติมครับเมื่อกี้พี่ย้งเกริ่นแล้วว่าเป็นทาดาเป็นเป็นบริษัทแม่แล้วก็มีบริษัทย่อยในเครือด้วย
ค่ะ ใช่
ครับ
คือจริงๆ ถ้าพี่ๆนักข่าวอาจจะเห็นค่ะว่าในหมายอ่ะมันมีโลโก้ทั้งหมดสี่โลโก้เนาะ หลักๆ เมื่อกี้พี่ย้งเล่าเรื่องทาดาไปแล้ว ทาดาเป็นบริษัทแม่ เป็นบริษัทที่เป็นโครงกระดูกละกันของเครือของพวกเราทั้งหมด
อือหือ อือหือ
หลักๆ ดูแลเรื่อง back office ดูแลเรื่องกฎหมาย ดูแลเรื่องบัญชีหรือแม้กระทั่งตัวแทเองที่เป็นฝั่ง commercial อ่ะก็จะอยู่ใน part นี้ทั้งหมดค่ะ โดยที่นอกจากบริษัทแม่แล้วอ่ะเราจะมีณวันนี้มีสองบริษัทย่อย บริษัทหนึ่งคือบริษัทที่พี่ย้งโฟกัสอยู่
ครับ
ชื่อ Sunray Music
Sunray Music
ใช่ Sunray Music หลักๆเนี่ยค่ะทำ part ศิลปินเป็นหลักเลย โดยศิลปินเป็นหลักเลย โดยศิลปินประเภทที่เราโฟกัสคือศิลปินประเภทไอดอล ทีนี้ใน Sunray Music เองอะค่ะ จะมีค่ายสองค่ายย่อยอยู่ในนั้น ค่ายหนึ่งคือ Sunray นี่แหละ ที่เป็นไอดอลฝั่งผู้ชาย เดี๋ยวให้พี่ย้งลง detail ให้ฟัง part นี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นไอดอลฝั่งผู้หญิง ชื่อว่าไอรี่แลบ อันนี้คืองานที่พี่ย้งโฟกัสอยู่
อืม
ส่วนอีก part หนึ่งคือพอวันที่เรามาเริ่มทำอะไรกันใหม่ ๆ แล้วอะสิ่งที่เรายังอยากทำกันอยู่ต่อคือ production จริงๆพี่ปิงอะทำกับเรากันมาตั้งแต่ฮอร์โมนและก็โตมาด้วยกัน
ครับ
พอถึงวันนี้เราก็เลยให้พี่ปิงช่วยมา lead part ที่เป็น production ทั้งหมดให้ โดยที่ยังมีพี่ย้งเป็นที่ปรึกษาอยู่
อืม
production house ของพี่ปิงก็จะชื่อห้าคูณหก เดี๋ยวให้พี่ปิงห้าคูณหก House เดี๋ยวให้พี่ปิงอธิบายที่ไปที่มาของชื่อ ดังนั้นหลักๆวันนี้มันก็เลยจะมีสอง business ที่เราทำกันอยู่แล้วกันค่ะ part หนึ่งคือ
ครับ
part ที่เป็นศิลปินไอดอล
อือหือ
กับ part หนึ่งที่เป็น part production
อ๋อทาดาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดก็จะแบ่งเป็นสองขาขาหนึ่งก็คือ
ประมาณนี้ค่ะ
Idol Business เป็นศิลปินดนตรีเพลงใช่ไหมฮะอีกด้านหนึ่งก็ Production House
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ก็สะดุดกับชื่อเหมือนกันน่าสนใจมากเมื่อกี้พี่ย้งอธิบายเรื่องทาดาแล้วเชื่อว่าชื่อของบริษัทในเครือก็ต้องมีความหมายเช่นเดียวกันให้พี่ย้งอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมฮะ
ครับก็จริงๆอย่างที่บอกว่าเราอยากได้ชื่อที่มันเข้าใจง่ายๆ
ครับ
อาตอนที่น้องๆที่คิดมานำเสนอว่าค่ายเพลงที่ดูแลศิลปินผู้ชายเนี่ยชื่อซันเลไหม
อือฮึ
ซันเลนี่คือเขียนเป็น S O N R A Y นะครับแล้วก็ Music ก็คือหมายถึงว่ามันมาจากคำว่าแสงอาทิตย์แหละ
ครับ อือฮึ
รังสีของแสงอาทิตย์แหละแต่ว่า คำว่า son ให้เปลี่ยนเป็นเหมือนลูกชาย
อ๋อเป็น S O N อืม
ใช่ครับซึ่งซึ่งตอนเราได้ยินคำนี้ครั้งแรกเรารู้สึกว่าเราชอบเพราะว่าจริงๆไม่ได้ชอบเพราะว่าตัวเราชอบนะมันชอบเพราะว่าเหมาะกับเด็กๆ trainee ที่เรามีอยู่ก็คือเป็นกลุ่มเด็กที่มันมีพลังมันมีมันมีความสดใสมี energy เหมือนแสงแดด
อื
เหมือนแสงแดดเหมือน
ม
sun ray จริงๆอะไรเงี้ยแล้วพอบอกว่า ใช้คำว่า son ที่แปลว่าลูกชายมาใช้มาใช้กับแทนคำว่าพระอาทิตย์มันก็รู้สึกว่าเหมาะกับเราเพราะว่าการดูแลของเราหรือความใกล้ชิดกับเรากับน้องๆคือเราก็ดูแลแบบแบบลูกแบบหลานของเราจริงๆอะไรเงี้ยเลยรู้สึกเลยรู้สึกชอบคำคำนี้เพราะว่ามันเป็นคำที่มันมีความรู้สึก
ครับ อืม
แล้วก็ง่ายๆเข้าใจง่ายๆอะไรเงี้ยครับเออก็เลยตัดสินใจเลือก
อืม
Sun Sun Ray Music เป็นชื่อบริษัทที่ดูแลน้องๆศิลปินผู้ชายครับส่วน ไอรี่แลบ ไอรี่แลบเนี่ยที่จริงๆตอนแรกชอบเสียงก่อนเลยว่าเฮ้ยไอรี่มันแบบเสียงมันแบบอบอุ่นแล้วก็เสียงมันน่ารักสดใสแล้วก็ เขาเรียกอะไรมันมัน humble มันดูมันดูมันดูเล็กๆแต่ว่ามันดูมันดูมันดูอบอวลไปด้วยความรู้สึกอะไรเงี้ยฮะก็แล้วที่มาของคำว่า
อือหือ
ไอรี่แลบ มันคือ I L Y ใช่ไหมครับก็คือมาจาก I love you ครับเออใช่ครับมันเป็นความรู้สึกนั้นแล้วพอพอมาบวกกับ
I love you
lab lab ที่มาจากคำว่า label label มาจากค่ายเพลง แล้วพอ ไอรี่แลบ ก็เป็นค่ายเพลงที่ดูแลน้องๆศิลปินผู้หญิงครับที่เราที่เราแยกเป็นค่ายเพลงที่ดูน้องๆศิลปินผู้หญิงกับผู้ชายเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเราเราคิดว่าวิธีการดูแลศิลปินผู้หญิงกับผู้ชายมันมีความแตกต่างเราเลยอยากให้น้องๆพนักงานที่เข้ามาทำงานกับเด็กๆอ่ะมีความโฟกัสเฉพาะเขาเราก็เลยแยกด้วยเหตุผลนี้แต่เรื่องการทำงานก็จะมีการทำงานร่วมกันของศิลปินได้ตลอดเวลาครับ
อ๋อเบื้องเบื้องหลังจะแยกทีมชัดเจนทางการทำงานจะได้ flow จะได้ง่ายเป็นระบบที่ดีแต่เบื้องหน้าจะได้เห็นน้องๆมามาเจอกันมา collab กันมามาทำโปรเจกต์สนุกสนุกกันนะครับแล้วทิศทางบริษัทตรงไหนเพิ่มเติม
ครับ จริงจริงๆเราไม่ได้อยาก ทำงานอยู่กับพวกเราคนเดียวจริงๆพี่แทดเนี่ยเป็นเป็นเป็น marketing และ partner
ครับ
จริงๆเราก็จะมีเพื่อนๆที่เราแบบอยากอ่าหรือพี่ๆอ่าน้องๆในวงการที่เราอยากไปแจมแล้วก็ทำงานร่วมกับเขาอีกเยอะมากๆเดี๋ยวถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเกิดเราเราเราเริ่มต้นแนะนำตัวกับทุกคนเรียบร้อยแล้วเราเริ่มมีผลงานแล้วเราจะเราจะพยายามเดินเข้าไปหาทุกคน
ครับ
ชวนทุกคนมา แจมหรือว่ามีใครอยากจะแบบชวนน้องๆเราไปทำอะไรเราก็ยินดี
ครับผมอ่าเยี่ยมเลยนะฮะแล้ว
ครับ
part ดนตรีที่ที่พี่ย้งมาโฟกัสคราวนี้ก็ทราบมาว่ามีพี่ปรุงมา
ครับ
ช่วยด้วยใช่ไหมฮะอยากให้
ครับ ใช่ครับ
อธิบายตรงนี้เพิ่มเติมครับ
คือคือคือโดยความ
ทำซีรีส์กันมาตลอดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวเราเองอะฮะเรารู้สึกว่าเราอยาก explore ไปในพื้นที่อื่นๆอีก เพราะว่าในอนาคตเราเห็นว่ามันมี media อีกหลากหลายมาก แล้วก็ทุกวันนี้เองไม่ว่าจะเป็นเอ่อซีรีส์หรืออะไรก็ตามมันมีโอกาส opportunity อยู่เต็มไปหมด แล้วเราไม่อยากหยุดอยู่กับที่เดิมอย่างเดียว
อือหือ
ก็เลยคิดว่าเออเราเราคิดว่าคงน่าจะเป็นการพัฒนาคอนเทนต์นะฮะครีเอทีฟทั้งหลายนะฮะไปในรูปแบบต่างๆ media ใหม่ๆ ที่ณตอนนี้ณวันหนึ่งมันเป็นซีรีส์อยู่แต่ในอนาคตมันอาจจะเป็นอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ซีรีส์ก็ได้ รวมถึงในใจเองก็มีว่าวันวันวันหนึ่งถ้าเราทำหนังได้
อ่า
ความสามารถเราถึงทีมงานเราแข็งแรงพอวันหนึ่งเราก็อาจจะทำภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ อย่างตอนนี้เราเองก็พยายามที่จะสร้างคนทำงานรุ่นใหม่ๆครับ
โอเค ครับ
คือคือในในในห้าคูณหก House เองเนี่ยจริงๆเรามีน้องๆหลายๆคนที่ทำงานร่วมกันมาตลอดรวมถึงมีหน้าใหม่ๆเลยที่วันนี้เขาอาจจะยังเด็กมากอยู่แต่ว่าเราก็อยากจะพัฒนาเขาให้มันมันเหมือนวันหนึ่งผมเคยได้โอกาสจากพี่ย้งอ่ะเหมือนผมวันหนึ่งผมได้โอกาสจากนาดาวมาตลอดแล้ววันหนึ่งเรามีวันนี้ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นตัวเราในอนาคตอีกมั้งเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำว่ะเราเราปล่อยให้เด็กๆไปโตเองไม่ได้อะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ ครับ อืม เนาะ pay back ด้วย pay it forward ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการสร้างสร้างน้องๆที่มีความสามารถด้วยอย่างนี้
ครับ
คุยกันข้างหลังบ้านน้องๆเตือนว่าเอ้พี่จะ spoil เลยเหรอเรามั่นใจแล้วใช่ไหมก็
อ่าฮะ
มั่นใจไม่มั่นใจไม่รู้แต่ต้อง spoil แล้วล่ะ
<laughs> set deadline ไว้แล้วด้วย
เพราะ ใช่ครับเพราะว่ามันใกล้แล้วฮะคือคือเดี๋ยวงานแรกของพวกเราของของของทาดาซันเลและไอรีแลบก็คือการเปิดตัวน้องๆศิลปินวงผู้หญิงห้าคนชื่อว่าวงมิกฟุตครับอันนี้คือจะเป็นศิลปินกลุ่มแรกของพวกเราเลยเดี๋ยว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 น้องๆจะได้มีโอกาสขึ้นมาโชว์ตรงนี้ครับมิกฟุตครับ
อ๋อ เดี๋ยวมีมาโชว์ด้วยเหรอฮะ
เดี๋ยวจะมีชกมาโชว์เล็กๆเล็กๆครับเล็กๆครับโอเคเหมือนแนะนำตัวกับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนครับ
โอเคโอเค ครับ
ก็คือมิกฟุตเนี่ยจะเดบิวต์อ่า ซิงเกิลแรกเดือนมีนาเดือนหน้าแล้วครับก็ตอนแรกก็ตอนนี้เป็นช่วงเตรียมงานเตรียมการถ่ายทำเตรียมถ่าย เอ็ม วี เตรียมถ่ายนู่นถ่ายนี่เพื่อเพื่อให้มีความพร้อม ที่จะ เขาเรียกอะไรเปิดตัวด้วยความประทับใจที่สุดก็เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่า คิดว่าจริงจริงๆส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าผมจริงน้องๆกลุ่มนี้เป็นน้องๆกลุ่มที่เรา train มาหลายปีแล้วอะจริงๆจะเกือบสองปีแล้วครับ
โอ้โห
แล้วก็จริงๆน้องๆน้องๆมาออดิชั่นตั้งแต่สมัยเรายังเป็นนาดาวมิวสิกแล้วก็พอมาออดิชั่นเข้ามาตอนนั้นความรู้สึกพี่ครั้งแรกนะที่เจอน้องๆห้าคนนี้ที่ที่เขาเข้ามาทยอยเข้ามาจากต่างที่มากันแล้วก็ มาทีละคนนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาออดิชั่นปุ๊บตอนนั้นในความรู้สึกพี่คือทำไมน้องๆเขาเลือกมาออดิชั่นกับเรานะ เพราะว่าน้องๆเขาเป็น เขาดูเป็นศิลปินที่เก่งเขาดูเป็นเด็กเก่งในการร้องเพลงแล้วตอนนั้นนาดาวโดดเด่นเรื่องหมายถึงว่าเราเราประสบการณ์เราละกันหรือคนรู้จักเราจากซีรีส์และก็นักแสดงมากกว่า
อ่าฮะ
ถ้าน้องๆอยากเป็นศิลปินนักร้องทำไมเขาทำไมเขาถึงเลือกมาอยู่กับมาออดิชั่นกับเรานะตอนนั้นแปลกใจเหมือนกันแต่ว่าในเมื่อเขาเชื่อใจเราละเราก็คิดว่าที่ผ่านมาเราเราเต็มที่แล้วก็คิดว่าเดือนมีนาถึงเวลาแล้วที่เราจะภูมิใจนำเสนอน้องๆกลุ่มนี้ครับ
อ่าฮะ ว้าว
ครับก็คือมิกฟุตครับ
Mix Fruit นะครับปรบมือ
ครับ
อันนี้ฝั่งน้องผู้หญิง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งครับที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เหมือนกันก็คือรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival ครับ เจ็ดแปดเก้า Survival เนี่ยจะเป็นอ่าโปรเจกต์ของ Sunray Music ครับ
ครับ
ที่จะเป็นรายการ Survival อ่ามีเด็กๆ trainee ผู้ชาย ยี่สิบสี่ คนเข้ารายการแล้วก็เหมือนเขาเรียกอะไรอ่าเอาอ่า mix and match เด็กๆ กลุ่มนี้ไปเรื่อยๆ ผ่าน mission ต่างๆ ที่เป็นบททดสอบพวกเขาเพื่อที่เราจะได้อ่ากลุ่มศิลปินจำนวน เจ็ด หรือ แปด หรือ เก้า คนเพื่อจะเดบิวต์เป็นวงบอยกรุ๊ปวงต่อไปของ T-Pop ของพวกเราครับ
โอ
ครั้บที่
ก็เลย ว้าวตบมือครับตบมือ
โหกองเชียร์
ก็เลยเป็นชื่อรายการเลย เจ็ดแปดเก้า Survival
ใช่ครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าเราพวกเราเป็นคนชอบชื่ออะไรง่ายๆ
ครับ
พอคิดชื่อไม่ได้ก็รู้สึกว่าจะหาเด็ก เจ็ดแปดเก้า ก็ เจ็ดแปดเก้า Survival ไปเลยดีกว่าฮะเพราะว่า
แล้วก็คือยังสรุปไม่ได้ว่ากลุ่มนี้จะมี เจ็ด คนหรือ แปด คนหรือ เก้า คนก็ตั้งชื่อ เจ็ดแปดเก้า ไปเลย
ใช่ครับ เพราะอย่างอย่างที่บอกว่าจริงๆ รายการนี้ไม่เชิงเป็นรายการแข่งขัน
ครับ
มันคือรายการ Mix and Match เรามีเด็ก ยี่สิบสี่ คนเอามา mix กัน เอามา match กัน mix กันไปเรื่อยๆ match กันไปเรื่อยตาม
ครับ
ตามตาม mission ต่างๆ แล้วพอถึงจุดหนึ่งเราก็เราก็อาจจะค้นพบว่าจริง ๆ แล้วมันมีเด็กหรือ member จำนวน เจ็ด หรือ แปด หรือ เก้า คนที่ลงตัว
อ่าฮะ
เราให้รายการอ่าเป็นการ Mix and Match แล้วบอกจำนวนนั้นกับเราครับ
ครับ